สวัสดีเพื่อนชาว YouTube ทุกท่านนะครับผม พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องนัว 168 Amulet ซึ่งช่องของเราภูมิใจนำเสนอ วัตถุมงคลแนวเครื่องรางของขลังที่ร้อนแรงที่สุดแห่งยุคส่วนกระแสยุคโควิดอย่างแท้จริงเลยนะครับ นั่นก็คือมีดหมอเทพศาสตราเจ้าคุณพัฒน์ ปุญญากาโม วัดห้วยด้วน จังหวัดนครสวรรค์ หรือพระราชมงคลวัชราจารย์ ซึ่งท่านเป็นศิษย์ในสายหลวงปู่เทพประสาททะเล ซึ่งเป็นต้นตำรับมีดหมอ ที่ถ่ายทอดมาสู่หลวงพ่อเดิม และหลวงพ่อเดิมก็ได้ถ่ายทอดมาสู่หลวงพ่อพัฒน์อีกที วัตถุมงคลของท่านมีด้วยกันมากมายหลายชนิด ซึ่งล้วนแล้วแต่มีพุทธคุณสูงด้วยกันทั้งสิ้น แต่เป็นที่เสาะแสวงหาของนักสะสม ลูกศิษย์ลูกหานำไปใช้แล้วมีประสบการณ์เยอะแยะมากมาย นั่นก็คือมีดหมอของท่านเอง หลวงพ่อพัฒน์ท่านเกิดเมื่อวันที่ 12 พฤษภาคม 2465 นะครับ สำหรับท่านที่สนใจรายการวัตถุมงคล 097-019-5618 แอดไลน์เข้ามาเป็นเพื่อนกันนะครับ หรือติดต่อทาง Facebook ลิงก์แปะไว้ใต้คลิปแล้วนะครับ ทางร้านของเรา รับประกันแท้ตลอดชีพทุกรายการ มีบริการเก็บปลายทางด้วยนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจที่จะร่วมมหาบุญกับหลวงพ่อ สร้างมหาเจดีย์กลางน้ำ หมายเลขบัญชีขึ้นให้แล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับวัตถุมงคลมีดหมอ แล้วก็วัตถุมงคลต่างๆของหลวงพ่อ ศึกษาเพื่อเป็นแนวทางในการสะสมร่วมกัน นะครับ สำหรับคลิปนี้เราก็มาพบกับนี่เลยนะครับ มีดที่เป็นตำนานไปแล้วนะครับ มีดอันดับหนึ่งของหลวงพ่อ ซึ่งถึงแม้ตอนนี้นี่ค่านิยมจะ ร่วงลงมาอยู่ในอันดับที่ 3 อย่างที่เคยเรียนในคลิปก่อนๆนะครับ แต่ก็ถือว่าเป็นมีดที่ ยังมีคนเสาะแสวงหากัน มานานนะครับแล้วก็ยังได้รับความนิยมอยู่เช่นเคยนั่นก็คือมีด8รอบ9มงคลนั่นเอง สำหรับมีด8รอบ9มงคลที่เห็นอยู่นี้ก็จะเป็นขนาดปากกา 2.5 นิ้ว ยาวรวมประมาณ 5 นิ้ว ตอกลายเสมาเต็มใบแล้วก็อักขระเลขยันต์สวยงามเข้มขลัง ใบเนี่ยเป็นเหล็กน้ำพีเนื้อดีจากอุตรดิตถ์ ถือว่าเป็นอะไรที่สุดยอดนะครับสำหรับสายนี้นี่ถ้าใบเป็นเหล็กน้ำพีเนี่ย ถือว่าน่าจะเป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับ รวมกับมวลสาร9อย่างก็จะมีเหล็กหลวงพ่อเดิม อาวุธหอกดาบโบราณ ตะปูสังฆวานรโบราณ เหล็กยอดเจดีย์โบราณ นะครับ รวมถึง มีดหมอที่หลวงพ่อ ใช้ นะครับในการทำพิธีต่างๆเนี่ย ที่อยู่กับหลวงพ่อมา ยาวนานถึง40ปี นะครับท่านก็ได้ มอบให้กับผู้สร้างนำมาพลีเป็นมวลสาร ผสมอยู่ในมีดแปดรอบเก้ามงคล ถือว่าเป็นมีดอันดับหนึ่งมายาวนานนะครับ แต่ ถ้าเอามาเปรียบเทียบอย่างที่ผมเคยเรียนไว้นะครับ ความต้องการณตอนนี้นี่ มันกลายเป็นมีดไตรมาส แล้วก็มีดเสาห้าปี60นะครับ แต่ถึงกระนั้นก็ยังติดอยู่ในทำเนียบมีดหายากและก็รับความนิยมนะครับ แต่ที่สนใจนะครับเล่มนี้ยังว่างนะครับมีรอยจานด้วย นะครับ ซองเดิมแบบนี้เลยก็ทักมาได้นะครับ รายการต่อไปก็จะเป็นนี่เลยนะครับ เข้ามาใหม่ล่าสุด นั่นก็คือสาริกาพญาเหล็กอาถรรพ์รุ่นแรกปี61ทีนี้ก็จะเป็นนะครับมีดขนาดสาริกา ใบ 1.5 นิ้วยาวรวมประมาณ 3 นิ้ว ด้ามตัดนะครับ ด้ามและฝักทำจากไม้ เสาศาลาหลังเก่าหลวงพ่อเดิมวัดตะเคราะห์นะครับ จะมีความเป็นเอกลักษณ์สวยงาม ใบเนี่ยเป็นเหล็กอาถรรพ์ นะครับเขาเรียกรุ่นนี้ว่าพญาเหล็กอาถรรพ์นั่นเอง นะครับ ประสบการณ์ไม่ต้องห่วงนะครับส่วนตัวผมเองผมก็พกติดตัวก็คือรุ่นนี้นั่นเอง นะครับแต่ผมเนี่ยสภาพไม่กริบแบบนี้หรอก เล่มนี้ถือว่าสภาพสวยกริบนอนกล่องมาเลย นะครับซึ่ง ถามว่าหายากไหมสภาพแบบนี้ บอกเลยว่าหายากนะครับสภาพที่เขา จองมาแล้วก็เก็บมาเนี่ยนะครับ แต่บังเอิญเนี่ย เจ้าของเนี่ยเขาจองไว้หลายเล่มไอ้ที่หลายเล่มนี่ตอนนี้จะหมดแล้วนะครับ ก็ไม่ได้หลายเล่มเท่าไหร่ก็ประมาณสัก 10-20 เล่มประมาณนี้นะครับมีประมาณ20 เล่มนะครับตอนนี้ก็แบ่งออกมาเกือบหมดแล้วนะครับ ดังนั้นนี่ท่านใดที่สนใจ มีดที่ประสบการณ์เนี่ยไม่แพ้รุ่นใดแล้วก็อวดได้โชว์ได้นะครับ เพราะว่ารุ่นนี้นี่ถือได้ว่าเป็น ที่สอบไปหาของนักสะสมมานานแล้วนะครับ ถ้าเอาแบบนี้นี่ก็คือปิดประตูเก๊ไปเลยนะครับเดิมๆสุดๆนะครับ สวยๆกริบๆแบบนี้นะครับถ้าใครสนใจนะครับก็ทักสอบถามมาได้นะครับ ส่วนรายการต่อไปก็จะเป็น พญาเหล็กอาถรรพ์รุ่น2นะครับหรือรุ่นกันภัยปี62นั่นเอง นะครับ แต่จุดนี้ก็จะเป็นนะครับขนาด 2.5 นิ้วยาวรวมประมาณ 5 นิ้วตอกลายหน้าเกี้ยวแล้วก็อักขระเลขยันต์สวยงามเข้มขลัง นะครับ ต่อโค้ดแล้วก็รันหมายเลขทุกเล่มนะครับเล่มนี้ที่เป็นด้ามจำปีเป็นไม้ ศาลาหลังเก่าหลวงปู่เทศวัดทะเลนะครับซึ่งหลวงปู่เทศเนี่ยก็คือเจ้าตำรับตำรามีดหมอ นั่นเองนะครับ ท่านได้ นะครับ หลวงปู่เทศท่านได้ถ่ายทอดวิชามีดหมอเนี่ยมาให้กับหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพก่อนที่หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพจะมาถ่ายทอดให้กับหลวงพ่อพัฒน์อีกทีหนึ่งนะครับดังนั้นนี่ไม้ ที่ใช้ทำด้ามแล้วก็ฝักเนี่ยถือว่าเป็น ไม้ที่มีความเกี่ยวพันกับหลวงพ่อ นะครับ เจ้าตำรับมีดหมอนั่นเอง จำนวนการสร้างก็น้อยนะครับเพียง199เล่มเท่านั้นนะครับถ้าใครสนใจก็รีบทักมาได้นะครับ ส่วนท่านที่หารุ่นแรกปี61รุ่น2ปี62ไม่ได้ก็มานี่เลยนะครับ รุ่นฉลองระฆังปี63ขนาด สาลิกา 1.5 นิ้ว 2.5 นิ้ว 5 นิ้ว 7 นิ้ว 9 นิ้วเรามี แบ่งปันให้บูชานะครับ ใบเป็นเหล็กอาถรรพ์นะครับถ้าหารุ่นแรกรุ่น2ไม่ได้เนี่ยเนื่องจากหายากแล้วก็ราคาสูงก็แนะนำรุ่นนี้เลย นะครับยังมีช่องว่างที่จะให้ขยับราคาขึ้นไปอีกเยอะนะครับดังนั้นนี่ใครที่อยากจะเก็บไว้ยาวๆถือยาวๆไว้ในอนาคตเนี่ยรุ่นนี้มีอนาคตแน่นอน นะครับ ส่วนรายการต่อไปก็จะเป็นนะครับ มีดขนาดสาลิกา 1.5 นิ้ว ปี 65 นะครับ ถือว่าเป็นของหายากนะครับ ด้ามแกะเป็นพญาครุฑ นะครับโอมพญาครุฑ รุดรุดแล้วรวยณได้เงินณได้ทองณได้ทรัพย์ณเมตตาณล้างอาถรรพ์ณเจริญณมั่นคงอธิธามินะครับ ล้างอาถรรพ์ได้ดีมากๆเลยนะครับแล้วก็ แถมยัง พุทธคุณครอบจักรวาลนะครับผมเองผมก็นับถือพญาครุฑนะครับผมก็มีเหรียญ ที่เป็นเหรียญบาทของหลวงพ่อนะครับก็เป็นพญาครุฑผมก็เหน็บติดกระเป๋าเสื้อไว้นะครับ ซึ่งเป็นเหรียญ ฉลองวันเกิดหลวงพ่อเมื่อปี61นะครับ ผมก็พกติดตัวไว้ตลอดเช่นกัน นะครับ ด้ามแกะพญาครุฑเนี่ยถือว่าเป็น อะไรที่สร้างน้อยมากๆเลยนะครับ ดังนั้นนี่ หมดแล้วคือหมดเลยนะครับผมมีมาแบ่งปันอยู่ไม่กี่เล่มนะครับถ้าใครสนใจนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับก็ทักสอบถามมาได้นะครับ ส่วนรายการต่อไปก็จะเป็น มีดหมอเทพศาสตรารุ่นปุญญากาโม นะครับแต่ทีนี้ก็จะเป็นนะครับ ใบสแตนเลสขนาด 5 นิ้ว ยาวรวมประมาณ 10 นิ้วนะครับตอกลายหน้าเกี้ยวแล้วก็อักขระเลขยันต์สวยงามเข้มขลัง มีมาให้เพื่อนได้ชมกัน 2 เล่มนะครับ เล่มหนึ่งก็เป็นหน้ากากทองแดง ส่วนอีกเล่มก็เป็นหน้ากากเงินนะครับ ซึ่งจำนวนการสร้าง รวมๆกันแล้วเนี่ยนะครับไม่ถึง 50 เล่มนะครับ สร้างน้อยมากเลย นะครับปลุกเสกใน โบสถ์มหาอุดนะครับที่มีทางเข้าทางออกแค่เพียงทางเดียว นะครับ มวลสารก็ถือว่าสุดยอดมวลสารเลย นะครับปลุกเสก2วาระนะครับ โดยวาระที่1เนี่ยปลุกเสกในอุโบสถเก่าสมัยร.5 เลยนะครับ วัดสถานีดงตะขบนะครับส่วนวาระที่2เนี่ยปลุกเสกบนศาลาการเปลี่ยนวัดห้วยด้วนนะครับ เรื่องพุทธคุณไม่ต้องห่วงนะครับ ใบสแตนเลสวิงวิงเนี่ยมันจะไม่เป็น สนิมนะครับ ซึ่งมีดของ ครูบาอาจารย์รุ่นเก่านะครับไม่ว่าจะเป็นหลวงปู่บุญมีวัดเขาสมอคอน นะครับ หลวงพ่อกวย ก็มีนะครับใบสแตนเลสแต่งานนี้ใบสแตนเลสเนี่ยไม่ใช่ของใหม่แต่อย่างใด นะครับมีมาแต่โบราณโบราณแล้วนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับมีดที่หายากมากๆนะครับผมบอกเลย เป็นรุ่นที่พบเจอน้อยนะครับจึงมีการ เปลี่ยนมือกันน้อยพูดถึงกันน้อยนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยเป็นมีดที่อยู่ในทำเนียบ มีดของดีของหายากนะครับ ใครที่สนใจนะครับมีดรุ่นปุญญากาโมสร้างน้อยหายากแบบนี้ก็ทักสอบถามมาได้นะครับ ก็แจ้งข่าวมายังเพื่อนๆนะครับตอนนี้นี่ เหรียญรุ่นเสมาพรมงคลเนี่ยที่ยกลังมาเพื่อมาแจกเนี่ย100 เหรียญเนี่ย ตอนนี้ก็หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ดังนั้นนี่เดี๋ยวผมจะหา ของแถมรายการอื่นๆมานะครับ ส่วนท่านใดที่พลาดของแถมเนี่ยนะครับเดี๋ยวจะได้รับส่วนลดแทน นะครับ เช่าหาทางร้านของเราเนี่ยสบายใจได้นะครับรับประกันแท้ตลอดชีพทุกรายการแล้วนะครับก็ยังมีของแจกของแถมนะครับถ้าไม่มีของแถมก็มีส่วนลดให้นะครับ แล้วก็บางรายการนี้ก็ราคาแบ่งเลยนะครับสำหรับลูกค้าประจำเนี่ยนะครับลองทักมาพูดคุยได้นะครับคุยง่ายสบายใจนะครับเช่าหาที่ร้านเนี่ยนะครับไม่ต้องห่วงเลย รับประกันแท้ตลอดชีพทุกรายการนะครับ ชมคลิปจบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อจะได้มีกำลังใจในการทำคอนเทนต์ดีๆเพื่อเผยแพร่บารมีของหลวงพ่อต่อไป นะครับแล้วก็เป็นแนวทางในการสะสมร่วมกันนะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ
ปีใหม่นี้ให้ร่ำรวยเงินทองเข้าของเงินใช้ ทุกคนนะ ให้มีความสุขความสบาย ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ตลอดไปนะลูกนะทุกๆคน